กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนินก็พาลูกและครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวที่สวนสนุกที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโซนเยอรมันนะคะ เรียกว่า Europa-Park นะคะ ซึ่งสวนสนุกแห่งนี้นะคะ ได้รับความนิยมมากในยุโรปเป็นของครอบครัวมาร์กนะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถไฟเหาะและเครื่องเล่นสวนสนุกที่มีชื่อเสียงยาวนานกว่า 240 ปีเลยนะคะ โดยตอนแรกนะคะสวนสนุกแห่งนี้จัดใช้เป็นโชว์รูมจัดแสดงผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเล่นของบริษัทมาร์คไรท์นะคะ ได้รับความสนใจจากลูกค้าทั่วโลกเลย ก่อนที่จะมาพัฒนาเป็นสวนสนุกเต็มรูปแบบ ในปัจจุบันนี้นะคะ Europa-Park นะคะ ก็จะมีการจำลองบรรยากาศและสถาปัตยกรรมของประเทศยุโรปมาไว้ในที่เดียวกันนะคะ
วันนี้คนเยอะมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะของเดือนมิถุนาต้นเดือนเลย เด็กๆที่นี่เขาหยุดเรียนกันอยู่นะคะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างที่นี่ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นหนึ่งใน amusement park ของทางโซนสวิสเยอรมันฝรั่งเศสเลยประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่ถือว่าใหญ่มากอาจเทียบได้กับอะไรดีดิสนีย์แลนด์ก็ว่าได้ในโซนนี้นะคะ ซึ่งถือว่าได้รับความนิยมมากๆสำหรับ คนทางยุโรปฝั่งนี้นะคะ ใหญ่มาก แล้วก็ trick อีกอย่างนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ก็ ซื้อตั๋วล่วงหน้ามาจะได้ลดราคา 20% นะคะ ถ้ามาซื้อหน้างานก็จะไม่ได้ลดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อย่างที่บอกคนเยอะมากๆ นี่ขนาดบอก คนไม่เยอะนะ ที่นี่ก็จะมีอาหารเหมือนกับ theme park ทั่วไปที่เพื่อนๆไปนะคะ ก็จะมีร้านขายของฝากร้านอาหาร เครื่องเล่นต่างๆนะคะ ที่นี่ก็จะเหมาเป็นราคาเดียว พ่อลูกเขาเดินไปขึ้นกันเรียบร้อยแล้ว เรามีหน้าที่ทำวิดีโอทำต่อไปค่ะ content maker ค่ะ ทีนี้ก็จะสมมติว่าใครแบบไม่ได้ทำอะไรก็จะมีที่นั่งนะคะ ตลอดทางเลยนะคะ ให้เพื่อนๆมา พักผ่อนได้ในกรณีถ้าสมมติว่าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมากับเด็กๆแล้วไม่ได้อยากทำกิจกรรมกับเด็กๆนะคะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ไม่ใช่เป็นพวก adventure นะคะ เหมือนเขามาในเมืองนิทาน
อย่างที่นิ่นกล่าวไปตอนต้นนะคะ Europa-Park นะคะเขามีการดีไซน์พื้นที่ออกเป็นโซนของยุโรปนะคะ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 19 โซนหลัก ประกอบด้วย 17 โซนหลักที่เป็นโซนประเทศนะคะ และอีก2โซนหลักเนี่ยเป็นโซนแห่งจินตนาการ โดย 17 โซนหลักนะคะ ก็แบ่งออกเป็นอิตาลีนะคะ ก็จะเป็นการจำลองจัตุรัสสไตล์เวนิสนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นคลาสสิกและก็โรงละครกลางแจ้ง 2 นะคะ ก็คือฮอลแลนด์ จะประกอบไปด้วยกังหันลมสถาปัตยกรรมแบบดัชนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นพิลาตุสอินบาทาเวียนะคะ โซนที่ 3 ก็จะเป็นโซนอังกฤษนะคะ เป็น การนำเสนอบรรยากาศแบบอังกฤษพร้อมโรงละคร Globe Theatre นะคะ และสนามแข่งรถม้าโบราณ โซนที่ 4 โซนฝรั่งเศส เป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดและโดดเด่นที่สุดนะคะ เป็นที่ตั้งของรถไฟเหาะ Silver Star และย่านมองมาแตโซนที่ 5 คือโซนออสเตรียนะคะ มีการจำลองหมู่บ้านในแถบเทือกเขาเอลป์และมีการเล่นล่องแก่งและรถไฟเหาะ โซนที่ 6 เป็นโซนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะเป็นหมู่บ้านชาวสวิสที่สวยงามพร้อมรถไฟเหาะแบบ sled โซนที่ 7 คือโซนกรีซนะคะ จะเป็นสถาปัตยกรรมสีขาวฟ้าสดใส และเป็นที่ตั้งของรถไฟเหาะล่องน้ำโพไซดอน และลานแสดงกายกรรมบนน้ำแข็ง โซนที่ 8 คือโซนรัสเซีย จะเป็นการสถาปัตยกรรมแบบรัสเซียและสถานีอวกาศ MIR นะคะ ที่เป็นที่ตั้งของรถไฟเหาะยูโรเมีย โซนที่ 9 คือโซนเยอรมนีนะคะ ซึ่งเป็นโซนหลักของ park ก็จะมีงานการนำเสนอสถาปัตยกรรมแบบเยอรมันและที่ตั้งของโวเลโทริอุมนะคะ ซึ่งในโซนนี้ก็จะมีโซนของร้าน gift shop และช้อปปิ้งร้านอาหารด้วยนะคะ โซนที่ 10 คือโซนสเปนนะคะ ก็จะมีบรรยากาศร้อนแรงแบบสเปน มีลานประลองอัศวินและแสดงฟลามิงโก โซนที่ 11 นะคะ เป็นโซนกลุ่มสแกนดิเนเวียนะคะ ก็จะมีการรวมบรรยากาศของเดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ ที่มีโบสถ์ไม้และเรือไวกิ้ง โซนที่ 12 เป็นโซนโปรตุเกสนะคะ เป็นที่ตั้งของเครื่องเล่นทางน้ำยอดนิยม Atlantica Super Slide โซนที่ 13 คือโซนไอร์แลนด์นะคะ เป็นดินแดนแห่งภูเขาและไวกิ้ง เป็นที่ตั้งของรถไฟเหาะรางไม้โบเดนและลูไฟเมกะโคลสเตอร์นะคะโซนที่ 14 เป็นโซนลักเซมเบิร์ก เป็นโซนเล็กๆที่เชื่อมกับโซนอื่นๆ และมีจุดตลาดและร้านอาหาร โซนที่ 15 คือโซนไอร์แลนด์ เป็นโลกของเด็กๆ World of Children นะคะโซนที่ออกแบบมาสำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะเต็มไปด้วยเครื่องเล่นและสนามเด็กเล่นในธีมไอริชโซนที่ 16 คือโซนลักเซนสไตน์เป็นโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมีเครื่องเล่นบอลลูนอากาศร้อน โซนที่ 17 คือโซนโครเอเชีย เป็นโซนใหม่อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ตั้งของรถไฟเหาะสุดลับโวตรอนเนเวรานะคะ
การเห็นวิวดีที่สุดนะคะ ก็คือการขึ้นรถไฟโมโนเรลนะคะ เป็นไงบ้างคะกิจกรรมแน่น ๆ ที่ Europa-Park นะคะสำหรับใจเกรนที่พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ แนะนำเลยค่ะ รับรองว่าเด็กๆได้สนุกกันทั้งวันรวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ก็เลือกวันมาหน่อยนะคะ มันจะมีเว็บไซต์สำหรับการเช็ค ว่าเราจะต้องรอแต่ละที่นานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวนินจะให้ไปในใต้ คลิปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียสำหรับการ plan มาเที่ยวที่ Europa-Park นะคะสวนสนุกยิ่งใหญ่ของชาวยุโรปนะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็พากันแค่นี้นะคะ ถ้าชอบใจนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามกันได้นะคะ ยังมีวิดีโอดีๆต่อไปนะคะ